ลูกสี่ไม่มี
อ่าชิวหน่อย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
เอาเรื่องว่าพี่แจ๋ว เอาเรื่องว่า รับ รับ
ตรง
เอ
เร็ว
อ่า
เร็ว
เร็วเร็วเร็วโอ้ยได้อยู่พี่
เร็วเร็ว
อย่าผ่อน
ได้ที่ไหนสุดท้ายนู่น
อย่าผ่อนอย่าผ่อน
เร็ว
ไม่เราอยู่สองนี่พี่
ฮะเอาเหรอ
สองใช่พี่
รอกัน
รอดิ รอรอรอ รับ เอ้ยได้อยู่ เอา
ที่จะพาไก่นี่
เข้างางไม้นะพี่เมื่อกี้
เฮ้ย
รับ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะพี่ เฮ้ย รอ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 
เออ
เอาเออ
เอเอโทเอเอ
ไอ้นี่แหละ
เอารอรอ
เฮ้ยได้อยู่
รอ
รับนี่รับนี่
ครับกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับคลองสามวาลาดกระบัง
เร็ว
แล้วก็เป็นกลุ่มครับ
เร็วเร็ว
ประเวศกับมีนบุรีกำลังสูสีเอา